Autonomy is an illusion.
เมสซี่ดาว นักเตะสุดยิ่งใหญ่ลงสนามแล้ว มาพร้อมกับตัวละครสุดเท่อย่างเมสซี่ และมาพร้อมกับปืนสาย SMG ยอดนิยมกับปืน CBR4 ระดับ Legendary มาในรูปแบบของ
กล่องล้อมมรณะเองนะครับผมนะก็เป็นตัวของปืน CBR4 ระดับ Legendary นั่นเองนะครับผมนะ ดูบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับผมนะมีลูกบอลตรงนี้ด้วยนะคนนี่ก็เวลาถือปืนจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเวลาเล็งประมาณนี้เลยวิ่งนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตัวปืนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าถือว่าเป็นปืนที่ดูรูปทรงเนี่ยค่อนข้างล้ำเลยนะครับผมนะแต่ว่ามันเด่นอยู่ตรงนี้นะผมนี่ตัวละครเองนะครับผมเป็นตัวละครของลีโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับผมนี่โอ้โหเมสซี่มายิงปืนแล้วนะทุกคนล่าสุดนะโอ้โหบอกเลยเอาเรื่องจัดมีสะพายลูกบอลมาข้างหลังด้วย บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับผมสำหรับตัวของลีโอเนลเมสซี่นะครับผมนี่โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยแล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เลยนะผม skin HBR A3 นะครับผมนี่สีฟ้าๆนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่เป็นตัวของปืนพกนี่เองนะผม LK9 นะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวของ wingsuit นะครับผมนี่เลยสีฟ้าๆนั้นจะออกธีมฟ้าๆนะผมสำหรับตัวของตู้นี้นะแล้วก็จะมีเป็นตัวของแฟลชนะครับผม flashbang นี่นะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นตัวของรูประดับ Legendary นะครับผมจะเป็นรูปลูกบอลหมุนๆแล้วก็มีแบบเหมือนแบบองศาไซส์โค้งอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปท่าเองนะผมเป็นท่า ใบแดง <laughs> เป็นท่าใบแดงนะครับผมโอ้โหนี่หมุนตัวเอาไปใบแดงจาน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยโดนใบแดงโอ้โหเกินไปเปล่าฮัลโหลถามจริงแล้วก็จะมีเป็นตัวของนี่คนโอ้โห calling card โคตรสวยนะทุกคนแล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นตัวของรถนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาจัดนะครับผมนะ CP ไม่พอนะครับผม <laughs> โอ้โหตอนแรก ใครคิดว่ามาจัดไม่ได้จัดนะครับผม CP ไม่พอนะใครอยากสปอนเซอร์ก็สามารถ <laughs> สมัครสมาชิกหรือ donate มาได้นะครับผม ก็นะครับผมมี CP อยู่ 9,000 นะทุกคนมันไม่พอนะครับผมนะก็ บอกเลยตัวละครโคตรเฟี้ยวนะสำหรับตัวของลีโอเนลเมสซี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคการแต่งปืน M16 นะครับผมแต่ว่าเป็นการแต่งแบบว่าปืน auto นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปแต่งให้ทุกคนดูนะครับก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by Tonza CH นะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ Tonza CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย 100% นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูของแต่งปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับ skin ที่ผมใช้คือ skin ตัวนี้เลยนะครับผม skin อนิเมะนะครับก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นั่นเองนะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัว MIP Right Barrel Shot นะครับผมจะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็กเนี่ยไวขึ้นนะครับต่อไปนะเป็นตัว perk นั่นเองนะครับผม perk ตัวนี้นะครับผมจะเปลี่ยนโหมดปืนนั่นเองนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นโหมด auto นะครับผมจากปืน burst ก็คือปืน M16 เนี่ยจากปืน burst ก็จะเป็นปืน auto ทันทีเลยนะครับผม ต่อไปนะผมคือตัว OWC Laser Tactical นั่นเองนะครับตัวนี้จะทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับและชิ้นสุดท้ายนะครับผมคือ magazine ตัว 48 ราว Extended Mag ตัวนี้นะครับผมนะก็ตัวนี้จะเพิ่มกระสุนมาให้เราทั้งหมด 18 นัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของแต่งปืน M16 นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับว่าปืนเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าไปในเกมแล้วนะครับผมก็ได้เป็นด่านตัว Crossfire นั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวของโหมด Domination นะครับผมนะ มาปุ๊บเดี๋ยวขอปาคอนดักไว้ก่อนละกันทางนี้มีตัวมาเปล่าไม่มีโล่งเชียวเอ้ยโดดโดดเมื่อกี้นี่ไงโผล่มาดิอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่มีไม่โผล่โอ้โหน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับผมไหนวะเฮ้ยโดดโดดโดดติดกระเพงอีกเหลือจะเชื่อเฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งเอาดิเอาดิไปไหนวัยรุ่นตายไป ไหนมาอีกเป้าอยู่ไหนเอ่ยเขา ผมหลุดมาถึงหลังบ้านแล้วเนี่ยเฮ้ยอยู่ไหนกันวะโอ้โหเดี๋ยวหลุดมาถึงหลังบ้านละไม่เจอคนสับเกิดไหมเนี่ยมาดิก็สับเกิดไวไปนะมึงสับเกิดแล้วทุกคนเฮ้ยเกิดไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยไปไหน ไปไหนแล้วอ้าวเพื่อนลาดอีกไหนอยู่ไหนเอกมีตัวอีกเปล่าเดี๋ยววะอยู่ไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้นี่ไงแวบๆไปไหนอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวควักปืนพกออกมายิงเฉยเลยโอ้โห จาก sniper ก็เป็นควักปืนพกออกมาเฉยเลยว่ะทุกคนเกินไปเปล่า นี่เอาดิเมื่อกี้ยิงใครเมื่อกี้ยิงใครวัยรุ่นเอาดิไปไหนแล้วนี่ไงเอาตายไปดิคือ M16 เนี่ยทุกคนมันพอมันใส่เป็นตัวของ perk ตัวนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมอัตราลั่นปืนเนี่ยมันค่อนข้างไวมากๆเลยนะครับผมนะพอใส่เป็นตัวของ perk อัตราลั่นไปนะครับผมนะบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ damage ก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่นะผมเห็นไหมทุกคนก็ถือว่าแรงอยู่นะครับผมนี่ยิงกดตายเลยโอ้มาจากไหนวะเลือดผมไม่พอเมื่อกี้คือ damage มันรุนแรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ พอปืนมันแบบว่าลั่นไวเนี่ยทุกคนมันก็ถือว่าโอเคขึ้นเลยนะครับผมนะคือมันจะฆ่าศัตรูได้ไวมากเลยนะครับผมไปไหนวัยรุ่นเห็นไหมคือเข้าหัวยิง 4-2 ทุกคนก็ดูเอาไหนไม่เป้าไหนอยู่ไหนเอ่ยวัยรุ่นโผล่มันดิเฮ้ยยิงไกลก็ไม่เว้นไหนมีหรือเปล่านี่ไงไปไหนวัยรุ่นตายไปอีกเก็บ4ไปแล้วไหนจะมาอีกหรือเปล่าไปช็อตกันไปช็อตมันเลยปาทำไมเป็นไงล่ะโดน M16 เก็บ5ไปโอ้โหแล้วผมโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โดนยิงทะลุมาเหลือเชื่อทะลุแบบทะลุจากหลังบ้านนะทุกคนไอตัวอันติใหม่อ่ะ มาไปกี่แวบๆไปไหนจะโดดมาดิมาอีกตัวนึงไปไหนอย่างนี้ต้องตามต้องซ้ำเลยนี่ไงถึงมันจะคนละตัวก็เหอะไหนตรงนี้อีกตัวโอ้โหหันหลังกลับมายิงทำไมวะ บอกเลยว่าเอาจัดนะทุกคนสำหรับตัวของปืน M16 นะครับผมถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม มาดิมาดิมาดิไม่โผล่ไม่โผล่เอาตายไหนมีเป้า มีตัวเป้ามีตัวเป้าไม่มีเลยนั่นจะอยู่ตรงนี้หมดเอาเดี๋ยวเพื่อนฝากเก็บไปตัวหน่อยนะโอ้โหเลือกไม่ถูกอะทุกคนบางทีมันก็เยอะเกินไปนะฮัลโหลโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยเหลือจะเชื่อ ไปปุ๊บยังไงอยู่ไหนเอ้ยโอ้โหเรียบร้อยโดนเลยโดนสไนเลยสอยมาจากไหนวะมาอย่าให้ต้นซ่าสอยกลับนะอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงไม่ทันเขาหลบเข้าไปก่อนอุ้ยขอหลบดีกว่าโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงหลบก่อนเกือบละเกือบโดนสไนยิงละโอ้เอ้ยตีมาทำไมวัยรุ่นมาทำไม ถ้าเกมไม่ตัดนะตายแน่นอนบอกเลยก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับผมก็สกอร์ 75-56 นะครับผมนะบอกเลยว่าถ้าเกมไม่ตัดไม่กี้นะทุกคนโอ้โหจบนั่นแน่ตายนั่นแน่ตัวไม่เกียร์ตัวนี้มายึดซี่อะทุกคน ไป จังหวะนี้ผมไปดักก่อนเลยละกันปึ๊บไหนมีตัวเปล่าทางนี้รอดักเลยรอดักรอยิงนี่ไงตายไปเห็นไหมทุกคนมันตายค่อนข้างไวเลยนะนี่อีกตัวนึงเอาดิเดี๋ยวหลบกันหลบกันขึ้นไปโอ้โหหลบไม่ทันโดนยังไหนวะโอ้โหมาตอนไหนวะโอ้โหอยู่ดีๆอยากมาก็มาเฉยเลยไหนทางหลังมาทำไมเมื่อกี้ยิงใครอะโหล โอ้เมื่อกี้ยิงใครจะวัดหรอจะวัดกับ M16 หรอตรงนี้มีเปล่าไม่มีเอ้ยตรงนี้มีเอ้ยมีโอ้โหอีก2ตัวโอ้แล้วปืนไฟด้วยจะเอาอะไรไปรอดถามจริงโอ้โห เอาอะไรไปรอดครับเนี่ยไปปุ๊บเอ้ยตรงนี้ไม่ทันกำลังควักไอ้คาตานะเร็วโหทุกคนใครก็ใครไม่มีใครคิดหรอกว่ามันจะมาดักขนาดนี้ก็นึกว่าจะไป จุดบีกันหมดอ่ะโหอะไรกันครับเนี่ย อยู่ดีๆมันดักหน้าบ้านเฉยเลยอ่ะเฮ้ย มาปุ๊บอยู่ไหนเอ่ยมาขอเปิดปืนฉีดน้ำเลยละกันนี่ไกลไปตรงนี้ไม่ได้เหมือนกันโอ้โหเสียปืนฉีดน้ำฟรี โอ้เหลือเชื่อ เสียปืนฉีดน้ำฟรีเฉยเลยเกินไปเปล่าตรงนี้ไม่มีตัวมีเปล่าไม่น่ามีนะครับผมตรงนี้นะไหนอยู่ไหนกันอีกอยู่ไหนกันอีกไม่มีไม่โผล่ไม่มีไม่โผล่เอ้ยตรงนี้สองตัวเลยเหรอโอ้โหเก็บได้ตัวเดียวอ่ะทุกคนโอ้โหปืนเขาถือกันสองกระบอกอ่ะแล้วผมถืออยู่กระบอกเดียวอะไรไปรอด <laughs> โอ้อะไรกันครับเนี่ยไปปุ๊บยังไงอยู่ในเอ้ยตรงนี้เหมือนจะมีตัว เหมือนจะมีตัวอ้าวไปไหนแล้วอ่ะอันนี้ไงเอาตัวหลังก่อนเดี๋ยวโอ้โหหลบไม่ทันทุกคนเขามีดมาปาดคอผมโอ้โหกะเมื่อกี้แบบในหัวเนี่ยคือคิดแบบยิงตัวหนึ่งแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตั้งหลังลงมายิงตัวแต่ไม่ทันโอ้โห โดนมีดก่อนเดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวหลบปึ๊บหลบไปก่อนยังไงอยู่ไหนเอ่ยจะมาเปล่าเอ้ยตรงนี้มันจะมีตัวนี่ไงตายไปโอ้โหโดน snipe โอ้ snipe มาจากไหนวะ อยู่ดีๆอย่างมาก็มาเฉย โอ้โหแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นด้วยนะเห็นอยู่ตัวเดียวอยู่ดี snipe อยากยิงผมก็ยิงเฉยเลยโอ้โหเอ้ยมาทำไมชอบจริงเลยมาหลังเนี่ยเฮ้ยได้ไหมเปล่าหลังอ่ะเอ้ยนี่ไงเอาสิเอาสิตายปุ๊บหลบก่อนเมื่อกี้เห็น snipe อยู่แวบๆเราต้องหลบก่อนเนี่ยขึ้นมาข้างบนแล้วเอ้ยเอาดิเอาดิเจ็บเจ็บจัดโอ้โหเจ็บจัดทุกคนเขาหนีไปเฉยเลยว่ะตรงนี้มีตัวเปล่ามีนี่ไงไม่ทันโดน snipe อีกแล้วเฮ้ย snipe เป็นไรมากวะเนี่ย โอ้โหขยันยิงเหลือเกินไปไปเลยจังหวะนี้ปุ๊บ มีตัวเปล่าทางนี้ มีเป้ามีเป้านี่ไงตัวนึงโอ้โหมันโดนหลังยิงว่ะเฮ้ยแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยวะเฮ้ย ไปปุ๊บยังไง snipe ขอมาเห็นมาหน่อยมาหน่อยเอาดิเป็นไงล่ะจะวัดอ๋อโอ้โหถ้าซึ่งหน้าก็ตายอยู่ดีนะบอกเลยไหนมีตัวอีกหรือเปล่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันนี่ไงตาย เอาสิไม่เป้าไม่เหรอ snipe โอ้โหเขาเจอหน้าผมทีไรเขาปืนพกยิงใส่ผมตลอดเลยโอ้เหลือเชื่อคือ snipe แทบไม่ยิงใส่ผมเลยส่วนว่าปืนพกทั้งนั้นเลย มาปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยระยะไกลก็ไม่หวั่นนะบอกเลยก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์150ต่อ117นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของปืน M16 นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวปืน M16 ที่เป็นแบบ auto นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันนะครับผมคือตัวปืน M16 เนี่ยปกติมันเป็นปืน burst นะครับผมเราต้องเสีย1ช่องนะทุกคนเพื่อไปใส่ตัวของ perk auto นะครับผมแต่ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคใช้ได้อยู่นะครับผมไม่ถึงกับแย่มากนะแต่ว่า เราต้องเสียช่องแต่งไป1ช่องนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด27 kill นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล